Pikachu.
ลดอีกแล้ว ลดอีกแล้ว ลดตามอำเภอใจ ห้าเก้า ที่แอดไว้ยะโสธร สองถึงสี่ ธันวาคม ห้าเก้า นี้ เพียง สาม วันเท่านั้น
Ada Pokemon listrik Pikachu.
เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มกับมหกรรมสินค้าไอทีราคาถูก คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก มือถือ สมาร์ทโฟน ลดทุกรุ่น พร้อมของแถมมากมาย มากมาย
Pokemon, Pokemon.
iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus Samsung เจ เจ็ด Prime vivo ว าย ห้าห้า vivo วี สาม พิเศษสุด โน้ตบุ๊ก Lenovo ปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท โอ้โห
Pokemon, Pokemon, di mana?
แฟลชไดรฟ์แปดจิก เพียง เก้าสิบเก้า บาท พรินเตอร์ Canon เอ็ม พี สองแปดเจ็ด บวกแท่ง ลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท กล้องติดรถยนต์คมชัดทั้งกลางวันกลางคืน ทำงานอัตโนมัติทนทาน น้ำหนักเบา ลดเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
Wow!
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห
Pokemon, Pokemon.
ค่าบริการงานซ่อม พี ซี โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ครบ ห้าร้อย บาท รับทันที แฟลชไดรฟ์แปดจิก อย่าลืม อย่าลืม ลดตามอำเภอใจ ห้าเก้า สองถึงสี่ ธันวาคม ห้าเก้า นี้ เพียง สาม วันเท่านั้น
เพียงสามวันเท่านั้น
พบกันหน้าร้านแอดไวยะโสธร ถนนแจ้งสนิทเยื้องดีจริงมอเตอร์ไดนาสตี้ ติดคอกพิษศรีอรุณยานยนต์ โทร ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เก้า สี่ สี่ สี่
Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencari mungkin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku.